ผมอยู่กับช่อง กาซ่า มีมเสกนะครับ และวันนี้ เราจะมา รีวิว ชุดผู้คุมกันนะครับ ชุดนี้ก็ ไม่เหมือนในหนังนะครับ จริงๆสควิดเกมจริงๆ มันไม่มีสามเหลี่ยมตรงนี้ คือหนังสควิดเกมก็ ดูสนุกกันนะครับ หนังสควิดเกม ถ้าทุกคนยังไม่เคยดูก็ พิมพ์ไปที่สปอยหนัง แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆให้เจอรูปสควิดเกม ชุดนี้มันเกงนะครับ ผมไม่ได้ใส่แต่เสื้อ เนี่ยครับ กางเกงด้วย นี่ไม่ใช่เข็มขัด แต่ว่าผมใส่เสื้อสองชั้น เนี่ย กางเกงก็สองชั้น แล้วก็มีกระเป๋าตรงนี้ ทั้งสองด้าน เคยดูหนังกันยังสควิดเกมอะ ทัสมบูไลนาสีนามนชูนามินฮะเซนนาชูนามีนามอชูนามินฮะเฮนชูนามีนาปิน ฮะมชูนาเมนาปีชูเน ชุดนี้ก็มีคลุมหัว แต่ผม ไม่มีหน้ากากผู้ ไม่มีหน้ากากผู้คุม ผมมีแค่หน้ากาก ผู้จัดการ มา เห็นหน้ากากผู้จัดการนามีนไหม แม่ครับเห็นหน้ากากผู้จัดการนามีนไหมครับ แม่ครับ เห็นหน้ากากผู้จัดการนามีน
อะไรนะ
เห็นหน้ากากผู้จัดการนามินไหม
ต้องบอกให้แขวนไว้แล้วไว้ไหนอ่ะ
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวรอ EP 2